จะมาหยังล่ะเนี่ย
เอานี่เด้ ฮักนะกันจานนี่เห็นอยู่อ่ะ
มันคืออะไร เห็น
โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนนี่ เบิ่ง เอาเดี๋ยวคุณมาถามข่อยว่ามาหยังอีกมื้อนี้
จะมาหยังโรงเรียน จะมาลักเด็กน้อยบ่
มื้อนี้ข่อยสิมาเลี้ยงข้าวเด็กน้อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุสุคนเด้อนะครับผมที่ คอย support นะครับบ่าวเยามาตลอดนะครับผมเนาะ มื้อนี้บ่าวเยาก็มาเฮ็ดอีกคือเก่านั่นล่ะนะครับหลังจากที่เงินเดือนออกเนาะนะครับผมแต่ก็ได้บ่หลายนะครับก็มาแบ่งปันรอยยิ้มให้กับเด็กน้อยคือเก่านั่นล่ะ
มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเด็ก
เออ เออที่ให้ไว้กับเด็กๆคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง สร้างภาพอีกคือเก่าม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 า
ๆอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวของน้องของน้องว่าจะให้ทานพร้อมกันกับพี่เลยนะ
กำลัง
อ๋อ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ให้ทำงานรอ
ครับ นี่นะครับก็จะมีคุณครูคนสวยนะครับผม นี่ นะครับมาซอยเนาะนะครับ
มื้อนี้ได้หยังกินนะคะคุณครู
วันนี้เป็นข้าวมันไก่ทอดค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็
ว้า ว
ลูกชิ้นทอด แล้วก็จะมีขนมเป็นโดนัทค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
นี่จะเป็นข้าวมันไก่ทอด
น่ะเห็นบ่พี่น้อง คุณครูเพิ่นบ่ได้สอนแต่หนังสือเด้อค่ะเพิ่นทำเป็นทุกอย่าง
เนี่ย
ค่ะ เป็นครูต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อนะครับผมเนาะ มื้อนี้นะครับบ่าวเยาก็ได้มาแบ่งปันรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะครับที่โรงเรียนบ้านกระจานนะครับผมเนาะ นะครับเบิ่งเด็กน้อยแล้วนะครับเพิ่นก็คือสิมีความสุขนะครับผมเนาะ สิ่งที่บ่าวเยามานำแบ่งปันมื้อนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะครับผมเนาะนี่เบิ่งแม่บ้านของผมนะครับมีความสุขแฮงนะครับผม นะครับ นะครับผมเนาะ คุณครูเพิ่นกะมาซอยตักนะครับผมคุณครูโรงเรียนนี้ผมยอมรับว่านะครับผมเป็นกันเองมากนะครับผมเนาะ ที่ผมได้เลือกมาแบ่งปันรอยยิ้ม นะครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากไปโรงเรียนอื่นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า ต้นทุนชีวิตของบ่าวเยามันยังน้อยอยู่นะครับผมเนาะ ก็ ที่เกิดขึ้นได้นี่นะครับก็บ่แม่นเพราะเงินในกระเป๋าบ่าวเยาเด้นะครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเยานะครับผม ที่ได้มีวันนี้นะครับผม บ่แม่นบ่าวเยามาแบ่งปันรอยยิ้มผู้เดียวได้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้คือกันนะครับผมเนาะที่มาคอมเมนต์ มากดไลค์มากดแชร์ให้บ่าวเยานะครับผมที่ให้ อ่า มีขนมให้เด็กน้อยกินมื้อนี้บ่แม่น บ่แม่นแต่บ่าวเยาเด้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละครับผมเนาะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม ครับ เด็กน้อยก็ม่วนถามเบิ่งนะครับผมผมก็รอถามเบิ่งเพิ่นว่าแซ่บอยากมีอยากมีแบบนี้ทุกมื้อเพิ่นว่านะครับ เด็กน้อยเพิ่นว่าอยากมีแบบนี้ทุกวันนะครับผมแต่ว่าบ่าวเยาก็เฮ็ดให้บ่ได้ทุกวันนะครับผมเนาะ <laughs> ด้นๆอาจจะมีเทื่อหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นความสุขนะครับ ของช่องน้อยๆนะครับที่กำลังจะเกิดใหม่นะครับผมเนาะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเยาในเด้อนะครับผมเนาะก็สิได้มาแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเมืองอีกคือเก่านะครับผมนะครับเด็กเด็กน้อยกินอิ่มนะครับเฮาก็ยิ้มได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวเยาก็สิได้ลาไปก่อนเด้อนะครับผมฮักพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านั่นล่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ